ภาครัฐยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนคนไทย และกำหนดเป็น ห้า แนวทางในการทำงานเชิงรุกครับ หนึ่งคือให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับรณรงค์ให้เกษตรกรนั้นเปลี่ยนวิธีจากการเผาเป็นฝังกลบนะครับ โดยภาครัฐจะสนับสนุนองค์ความรู้อย่างเต็มที่ที่สำคัญครับ หากเกษตรกรรายใดไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐทุกรูปแบบครับ สอง ก็คือให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กระทรวงพาณิชย์นะครับกำหนดมาตรการในการลดหรือว่าห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตรที่พิสูจน์ได้นะครับว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาครับ สาม คือกำหนดให้มีการจับกุมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นออกประกาศเขตห้ามเผาเลยนะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ สี่ ก็คือจะมีการลงโทษปรับด้วยนะครับ กรณีที่มีการเผาเป็นเหตุให้เกิดความรำคาญแก่ชาวบ้าน ที่สำคัญหากมีการลักลอบนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการเผา ก็จะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดครับ และห้านะครับจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการฝังกลบ และผลเสียจากการเผาจากภาคการเกษตรครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญคือทั้งประชาชน ผู้นำเข้าสินค้าภาคการเกษตร รวมถึงตัวเกษตรกรเองนะครับ ที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือกับภาครัฐในการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ